หลักฐานคามือกิ๊กสุวัจนีอุ้มพระเอกดัง คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับกิ๊กสุวัจนี อดีตดาวร้ายละครหลังข่าวที่ปัจจุบันถึงแม้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ แต่เชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนก็คงจะคิดถึงผลงานของกิ๊กสุวัจนีอยู่ไม่มากก็น้อย ด้วยอายุที่ไม่น้อยลงไปเลย ถึงแม้จะเป็นแม่ของทายาททั้งสามแล้วก็ตาม นอกจากนี้ล่าสุดกิ๊กสุวัจนีได้มีการโพสต์ภาพในอดีต เป็นภาพที่หนุ่มน้อยปริศนาอยู่ในอ้อมกอดของกิ๊กสุวัจนี แต่ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักน่าชังคนนี้จะเติบโตมาเป็นพระเอกดังโกอินเตอร์ อย่างไบร์ท วชิรวิชญ์ชีวอารี โดยกิ๊กสุวัจนีได้โพสต์ภาพย้อนวันวานสมัยสาวๆ คู่กับหนุ่มน้อยหน้าตาดีคนหนึ่ง ก่อนจะได้รับการเฉลยว่าหนุ่มคนนั้นคือไบร์ท วชิรวิชญ์นั่นเอง พร้อมระบุคำบรรยายใต้ภาพไว้ว่ามัมกิ๊กผู้กำหัวใจน้องไบรท์ก่อนใครหลักฐานคามือ นานกี่ปีแล้วเนี่ยไบรท์ วีซี ขอบคุณรูปภาพจากเจบีกิ๊กสุวัจนี งานนี้เล่นเอาแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจน้องไบรท์แบบเต็มมือเลย อิจฉาแม่กิ๊กเลยฮ่าฮ่าโห อิจฉาพี่กิ๊กสุดๆ ได้อุ้มน้องไบรท์ตอนนั้น อ้อย น่ารักมากเลยค่ะ คุมกิฟดูแจ้มน้อง ยอมจำนนด้วยหลักฐานค่ะ เต็มเต็มมือเลยค่ะ น่ารักมากๆค่ะ แก้มน้อง ขอบคุณที่เอ็นดูน้องไบรท์นะคะ โอ้ยน่ารักมากค่ะ เหมือนรู้ล่วงหน้านะคะ น่ารักมากๆค่ะ พี่กิ๊กผู้มาก่อนการ มาก่อนพวกเราจริงๆค่ะ ฮ่าฮ่าและอื่นๆ และสำหรับไบรท์ วชิรวิชญ์ชีวอารี กระแสความฮอต ความนิยมปังต่อเนื่องจริงๆ เพราะพระเอกหนุ่มหล่อคนนี้มีผลงานออกมาให้ติดตามกันรัวๆ ทั้งงานถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์ หรือจะเป็นผลงานเพลง ผลงานซีรีส์ ละคร และแน่นอนว่าความฮอตของเขาไม่ใช่แค่เมืองไทยเท่านั้น เพราะตอนนี้สาวน้อยสาวใหญ่ทั่วเอเชียแห่สมัครเป็นแฟนคลับหนุ่มไบรท์อย่างล้นหลาม